จะรีไฟแนนซ์รถยนต์นั่นเองนะคะหนึ่งนะคะผ่อนรถเลยเกินครึ่งทางนะคะผ่อนรถเลยเกินครึ่งทางคืออะไรนะคะ ก็คือยกตัวอย่างนะคะสมมติว่า รถของคุณลูกค้าเนี่ยผ่อนทั้งหมดหกสิบงวดห้าปีนะคะเลยครึ่งทางก็ประมาณสามปีเนาะสามปีสามสิบหกงวดขึ้นไปนะคะเนี่ยก็สามารถที่จะนำรถของท่านมารีไฟแนนซ์รถยนต์ได้อย่างน้อยก็อาจจะเลยไปอีกสักนิดเพื่อให้มีเงินเหลือนะคะเพราะว่าการรีไฟแนนซ์ก็คืออ่าการ กู้ อ่าสินเชื่อจากสถาบันการเงินหนึ่งมาปิดที่อีกสถาบันการเงินหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนของกู้ที่ใหม่เนี่ย จะต้องยอดจะต้องสูงกว่าปิด ที่เดิมนะคะฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะได้รับเงินส่วนต่างออกมาถึงจะคุ้มค่าดังนั้นนะคะการสัญญาณแรกถึงเมื่อไหร่ที่เราควรรีไฟแนนซ์รถยนต์เนี่ยสัญญาณแรกเลยก็คือเราต้องผ่อนรถของเราเนี่ยเลยเกินครึ่งทางของเราก่อนนะคะเราถึงจะสามารถดำเนินการรีไฟแนนซ์รถยนต์ได้นะคะสองนะคะ อ่า ใช้ใช้เงินเดือนเดือนชนเดือนเงินช็อตฉุกเฉินค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกมาอีกแล้วไม่พอสักทีชนตลอดชนเดือนไม่พออ่าต้องกู้ตลอดแต่ว่าจูขออนุญาตเป็นแนะนำนะคะถ้าการกู้นอกระบบเนี้ยไม่ไม่แนะนำถ้าเรามีรถยนต์อยู่แล้วเนี่ยเราผ่อนเลยเกินครึ่งครึ่งทางตามสัญญาแรกมาแล้วเนี่ยอ่าขออนุญาตเป็นให้ให้เราแนะนำรถยนต์ของเรามารีไฟแนนซ์ดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่านั่นเองนะคะจากประสบการณ์นะคะของการทำงานด้านไฟแนนซ์มานะคะจูก็มีความภูมิใจและยินดีเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าอ่าได้มีการ ช่วยเหลือนะคะลูกค้าจากการที่เราทำตรงนี้นะคะเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรกู้ที่ไหนก็ไม่ผ่านแต่ว่าคือลูกค้ามีปัญหาเรื่องของการต้องใช้เงินเปิดเทอมนะคะลูกต้องใช้เงินซึ่งจูเองก็มีลูกเช่นเดียวกันก็ต้องจ่ายค่าเทอมค่าชุดค่าไปโรงเรียนค่าอะไรซึ่งเงินเนี่ยแน่นอนหลักหมื่นขึ้นแน่นอนอยู่แล้วซึ่งซึ่งบางทีเราหาไม่ได้บางที่นะคะหลากหลายหมื่นขึ้นไปเลยเป็นหลักแสนก็มีสำหรับค่าเทอมนะคะฉะนั้นเนี่ย รถยนต์ของเรานี่ก็ช่วยได้เอามาหมุนตรงนี้ได้เป็นความภูมิใจเล็กน้อยมีหลายเคสนะคะที่เราทำช่วยเหลือลูกค้าเรื่องของการทำสัญญารีไฟแนนซ์นะคะที่ได้เงินก้อนออกมาเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะเวลาที่เราเงินช็อตฉุกเฉินเป็นความภูมิใจเป็นความดีใจนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ เจ็ดแปด ท่านรบกวนอ่าช่วยกดหัวใจ กดไลค์รัวๆให้จูด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำไลฟ์ครั้งต่อไปนั่นเอง